อ้าว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์การอยู่หอครับ อยู่ยังไงให้ประหยัดนะครับผมใน vlog ที่ 14 ครับ ครับผมเนื่องจากตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วนะฮะ จะบอกว่าเราไม่ใช่ไลฟ์โค้ชไม่ใช่อะไรทั้งนั้นก็อยากจะมาแชร์นะครับประสบการณ์ที่ทุกคนก็สามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับสำหรับเด็กหออะไรพวกนี้นะฮะในการเลือกของกินนะครับแน่นอนสิ่งสำคัญเลยเราต้องเลือกของแห้งไว้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากของแห้งมันราคาถูกและมันอยู่ได้นานนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะส่วนมากเราจะเลือกของแห้งมาดูกันว่ามีอะไรนะฮะ ของแห้งที่แนะนำเลยนะฮะปกติแล้วเราจะชอบคิดว่าต้องกินมาม่าอย่างเดียวมาม่ากินมากๆมันก็ไม่ดีนะเราก็แนะนำเป็นสิ่งนี้ไปดีกว่า เป็นวุ้นเส้นนะครับผม ก็แป้งเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเราจะลดโซเดียมอะเนาะก็ต้องเป็นวุ้นเส้นแหละเป็นวุ้นเส้นแห้งเงี้ยอยู่ได้นานนะครับห่อนี้ครับ ได้มาในราคา37 บาทจาก Shopee นะฮะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับน่าจะสัก12ห่อก็กิน12มื้ออะไรอย่างงี้เนาะ ของแห้งอย่างต่อมาก็เป็นนี่เลย เป็นน้ำพริกนะฮะ จะเป็นน้ำพริกแบบนี้ก็ได้หรือว่า จะเป็นน้ำพริกแบบนี้นะฮะจาก Shopee เหมือนกันแบบนี้เป็นน้ำพริกที่มันเน้นที่แบบแห้งๆนะฮะอย่างเงี้ย จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับแต่ว่าในคนที่แบบไม่มีตู้เย็นอย่างเราเนี่ยก็นี่ฮะแบบนี้ อยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์จริงๆกินแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ3รอบอันนี้ก็ปกว่า57 บาทนะ ต่อไปในเรื่องที่2อาหารการกินเนี่ยนอกจากของแห้งแล้วเนี่ยเรายังต้องการความประหยัดใช่ไหมนี่เรามีแนะนำนี่เลย นี่ ป้ายเหลืองครับผมนะฮะ คือสำหรับใครที่ อยู่ที่พักที่ใกล้ๆอย่างพวกแบบโลตัสบิ๊กซีอะไรเนี้ยเนาะก็จะแบบช่วงเวลาประมาณเย็นๆก็จะมีแบบของป้ายเหลืองอะไรเงี้ยนะลองไปดูกันได้นะครับมันลดราคาค่อนข้างเยอะนะลดมาเกือบ 50% เลยก็ถือว่าถูกตอบโจทย์ดีนะฮะ รวมถึงนี่ด้วยอันนี้คือของสำคัญเลยไข่นะฮะจาก69 บาทเหลือ41 บาท ถูกมากนะฮะอันนี้ได้ไข่ประมาณ12 ฟองป่ะไม่ใช่10 ฟองครับโอ้โหถือว่าสุดยอดนะฮะ อย่างที่3ครับอย่างสุดท้ายอันนี้สำคัญมากนะฮะขาดไม่ได้เลย เครื่องปรุงนั่นเองนะฮะ คือถ้าเรามีแค่นี้ เรามีเนี่ยเรามีอย่างพวกนี้เรามีอย่างพวกนี้ เรามาต้มกินแต่ว่าเรากินเปล่าๆมันก็จืดใช่ไหม แล้วก็นี่เลยน้ำจิ้มสุกี้ใส่เข้าไปนะครับหรือถ้าใครมีมาม่าก็นั่นแหละใส่เครื่องปรุงมาม่าแต่ส่วนใหญ่เลยนะคนที่ซื้อมาม่ามักจะซื้อรสชาติเดียวถูกไหมดังนั้นแล้วเราก็ต้องซื้อน้ำจิ้มมาด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยู่ใกล้ตลาดนะครับผมแนะนำนะซื้อผักซื้ออะไรผักใบเขียวอะไรเงี้ยกินก็ได้จะได้สารอาหารครบเนาะแบบว่ากินมาม่าอย่างเดียวก็ไม่ดีนะครับขาดสารอาหารได้นะฮะสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากนะครับกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ผมเชื่อแหละว่าส่วนใหญ่ที่จะต้องมาอยู่หอเนี่ยก็ต้องแบบไม่ว่าจะมาทำงานนะหรือมาเรียนนะจะอยู่ห่างไกลอะไรนี้เนาะก็สู้ๆครับผมนะฮะที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับดูเบเบ้เยอะๆครับก็เต้น โอ้โหสุดยอดนะฮะก็เช่นเคยครับผมถ้าหากคุณชอบคุณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยครับอยากให้เราทำอะไรหรือไปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมติดต่อสปอนเซอร์ได้นะฮะใน description เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับคงมีประมาณนี้แหละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ